ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามแนวทางของเฮียโกโค้งสุดท้ายนะคะเฮียโกโค้งสุดท้ายฝันนะคะ ฝันว่าแมวบอกเลขเลขออกนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ บอกคักบอกแน่บอกทั้งสองตัวบนสองตัวล่างจำได้นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พา FC มาตามแนวทางของเฮียโกเห็นอยู่โทั่วไปหมู่บ้าน หนูเห็นจนทุ่มแล้วเนาะหนูเลยประกล้ามา
โทรไปตอน ประมาณ5 โมง4 โมง5 โมง
จ้า4 โมง5 โมงช่วง4 โมง5 โมงเข้าไปไสหนุน
อืมคิดก่อน
เข้าไปถ่ายคลิปใส่หมู่บ้าน
ไม่เฮียนไหมเพื่อนช่วงนั้นล่ะกำลังกลับบ้าน
เอออยู่บ้านแม่เพื่อน ไปพูนไปบ้านแม่เพื่อน เพื่อนบ่ได้รับโทรศัพท์ มาฮอดก็ตัดคลิปลงคลิปจนว่าฮอดทุ่มจังเห็นว่าสายที่ไม่ได้รับ
แม่นแล้วก็
<laughs> ก็เลยว่าบัดนี้มื้อนี้ตื่นมาเลยว่าไปบ่ได้เพิ่นสิไปฟอก แม่นบ่มื้อนี้ไปฟอกแน่เนาะ
แม่นไปสอบ
ก็เลยบ่มาได้มาตอน เย็นๆ ฝันบ่ค่ะ
เรื่องฝันเนี่ยเสียมันสิแม่นบ่ซั่นล่ะ
ฝันแล้วเลขอาจารย์เด้
เลขอาจารย์บ่มีนี่
โค้งสุดท้าย
ผู้เดียวหั่นน่ะ
โค้งสุดท้ายตัวเดียวคือเก่า
แม่น ถูกว่าบ่มี มีตัวเดียวถือคักแล้วเพิ่นว่า
ตัวเดียวถือคักแล้วตัวใดก่อน
394
394ของอาจารย์394ยืนยันคำเดิมอยู่ของอาจารย์ แล้วเลขฝันตัวใดฝันจังใด
ฝันว่า แมวว่าแมวบอก
แมวบอกเลข
<laughs> ในความฝันมา
จ้า
ว่าเรียกออก14แล้วข้างบน ข้างล่างออก12ว่าซั่น
ฝันแมวบอกเลข
พี่กายนี่ฝันว่าแมวบอกถือดี
แม่น หนูเคยได้ยินอยู่ว่าแมวบอกเลขถือ
ถือ
บอกบนบอกล่าง
<laughs> ว่า14ออกบน
เพิ่นว่ามันออกแล้วแม่นบ่
ข้างล่างออก12ข้างล่าง
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกสามตัว
บ่บอกสามตัว ก็บอกกับแม่ว่า เสด็จขึ้นเอา
ฝันมื้อใดนี่ ฝัน
แตเมื่อวันศุกร์มาหาวันเสาร์ ยังบ่ได้เบิ่งนาฬิกาว่ามันดึกกว่านี้
บ่เป็นแมวโตที่เคยมาเข้าฝันนั่นบ่เนาะ
จักแล้ว แมวตัวใดบ่
แล้วโค้งสุดท้ายนกมาอีกบ่นกมาบอกอีกบ่
บ่มา
บ่มาบอกเลยมันบ่
เงียบเลย ออกไปตรงหน้าสองเที่ยก็บ่มี
มื้อนั้นมาสัมภาษณ์นกบอกเลขตัวใดก็ฮึ
บอก14ชัวร์
เออ
เนาะ
เออ
เออแม่น
จำได้อยู่
แม่น
นกบอกกับแมวบอกตัวเดียวกันเนี่ยแหละเนาะ
แม่นตัวเดียวกัน
เขียนลงอีกก่อนยันพี่น้อง FC บ่เห็น นกบอก สรุปว่าในคลิปนี้สรุปให้ได้เด้อนี่ของอาจารย์ทั้งของความฝันทั้งนกบอก ทั้งแมวบอก อยู่ในคลิปเดียวกันสรุปให้เลย
นกบอกก็ว่า14นี่
เลขมันอยู่ในนี้ตรงกัน 14
สองเที่ยก็ว่าชั่ว ก็ เศร้าเลยบ่เห็นเลย
บ่มันบอก4เทียเพิ่นบ่
ที่เที่ย
ย้ำ อยู่4เทียเนาะ
ที่เที่ยเที่ยว่าชั่วสองเที่ย
สรุป เฮียโกโค้งสุดท้ายนะคะ เพื่อนฝันว่าแมวบอกเลข14บนเลขออก14บน12ล่าง สำหรับเลขอาจารย์ยืนยันคำเดิม394นกบอกที่นนทิยามาสัมผัสกับน้องนนท์นกบอก1114หางเดียว เลขนี้ได้นี่จะตรงกัน14เด้อค่ะนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นกกับแมวคือตรงกัน
<laughs> จักแล้ว
ซื้อไว้ไป
บ่แล้วมื้ออื่นของสิขาย
อ๋อ บ่ได้สลากจักใบ
มีสองใบ
อ๋อได้สลาก2ใบแล้ว ได้ตัวใด14นี่บ่
ได้14
ถาม
<laughs>
นั่นก็ว่าบ่มีเสียง มีแต่เสียงนนทิยาไม่มีเสียงน้องนุ่นน้องนุ่นก็ไม่ถาม
มันไม่รู้จะถามอะไรไงมันพูดไปหมดแล้ว
เลขบ่หลายตัวได้นะแต่ก็ เลขอยู่ในนี่บ่ดังว่านเนาะน่าสิซื้อได้
บ้านนะ
บ่ บ่ดังว่าอันเลยบ่
14
แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ยืนยันตัวเก่า
เนี่ยยืนยันตัวเก่า
บ่เปลี่ยนแปลง
อืม
หางเดียวโคโล
อันเดียว
394
อิหยัง
จนโค้งสุดท้ายแล้ว นกบอก 14 14ชั่วกับบ่มาอีกเลย
สิตำคือหยังนี่
บ่ ไปตรงหน้าสองมื้อแล้วบ่เห็นจักเที่ย
เอามีดมาตัวเอาจานมาตัก
เอากลับไปอีกอยู่มันบ่
ไป
นกตีที่โตที่บอกนะบอกอยู่หน้าเนาะ
บอกอยู่หน้า
แต่ว่า เสียงคล้ายๆตัวเดียวกันเนาะที่มันออก8787เนาะ
ห้องคล้ายๆกัน แต่ว่าเว้าบ่คือกัน
อืม
ย่อมาพี่ไหม
ถ้าเว้าเรื่องแมวนี่ แมวบอกเลขแมวตัวนี้เคยบอกได้เนาะ ปีที่แล้ว
เคยบอกอยู่ปีที่แล้วบอกสิที่นี่
เคยมาเข้าฝันบอกเนาะ
ความฝัน
เคยมาเข้าฝันบอกถูก แต่ว่างวดนี้มาเข้าฝันนี่แมวตัวเก่าบ่
จักว่า ตัวเก่าหูบ่ตัวเก่ามันก็บ่ชัดปานใด
แปลกเนาะเพิ่นบอกว่าเลขออกแล้วมันบ่เฮีย
เลยออกแล้ว14ข้างบนนะ
14บน
ข้างล่าง12นะ
1 พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนกกับแมวบอกตัวเดียวกัน
ก็ หูเมีย
แมวบอก14บน12ล่างสำหรับนกเพิ่นบอก14 14ชั่วบอกนนทิยาถ่ายคลิปได้3มื้อ4มื้อแล้ว สำหรับอาจารย์ยืนยันคำเดิม394นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ เดี๋ยวสิให้ FC หันมาเบิ่งทางนี้เพิ่นทำอะไรกัน แม่
หมกผัก
แล้วหมกผักหมกเขียด
ถาม ใส่ตอนเขียดได้
ข่อยลืมเอาผักออก
ไม่เห็นเห็นแต่ผัก
กันนี่ล่ะ นี่น้ำกันนี่ล่ะแซ่บ
เพิ่นหมกกบเพิ่นไปหากบหาเขียดมานะมาตัดแล้วหมกกบ
มันบ่แซ่บแล้วไปเรียนมันตอนเขียด
มันเอาเขียดเส้นหน่อยเนาะ
ผักมันก็ยุบ
เออมันหมก
เวลามันสุกลงผักมันสิยุบ
อันนี้ไปไต่เขียดบ่จ๊ะ
ขัว
หัว
หัว
เขียด
อันนี้เป็นเขียดหน่อยมั้ย
เขียดจำศีลเขียดกับกบนะที่อยู่ในง่ายนั่นนะ
เขียดโม่ เขียดโม่
นะ
อ๋อ
ครบ
ตันแล้วเป็นคนขยันบ่ค่อยได้ซื้อกับข้าวดอก เงินน่ะเอาไปให้หลานไปโรงเรียน
โรงเรียน
ช่วงนี้น้องโป๊กก็เป็นตัว
หลานเพิ่นก็หาซอยกัน
มันก็ไปน้ำมูล
ผักมัน
หลายตอนเขียดบ่เห็นพ่อตอนมัน
ยกลงก็มีเขียด
เดี๋ยวผักยุบลงก็เห็นเขียด
รสพริกก็ใส่หลายเฮ็ดใส่อันนี้
แซ่บบ่เนาะ
ใส่ลูกโดด
โอ้ยพริกอ่อนบ่เผ็ดดอก
บ่เฮาตำแหมตอนตำแหมบ่ใส่หลาย เพราะว่าเพิ่นกินบ่กินเผ็ดนะ
นะคะ เป็นหมกเขียด อ้าวขอบคุณเฮียโกหลายๆที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของเฮียโกนะคะ